สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้โซนเที่ยวตลาดปากน้ำพี่น้อง อันนี้โซนเนื้อ เนื้อหมู หลายครับฝั่งนี้นะ วัน วันธรรมดา คนวันอาทิตย์คนก็จะประมาณนี้พี่น้อง ของหลายครับ ของถูกวันธรรมดาวันจังสีของถูกนอกนอกจากวันเทศกาลนะพี่น้อง เทศกาลนี่ของน่าจะขึ้นเป็นเท่าโตนั่นนะ ครับ โซนโซนเนื้อนะพี่น้อง เนื้อหมูเนื้องัว นี่พี่น้องสดสดทั้งนั้นเลยครับ แต่ก้อยเป็นแซ่บ นี่เลยครับจะเอาแบบก้อยแบบลาบ สดพี่น้องสด ปากน้องปากน้ำนี่หมดพี่น้อง ครับ นี่แหละครับฝั่งนี้กับโซน โซนเนื้อโซนอาหารสดครับข้างล่างกับเป็นโซนทะเลครับพี่น้อง ครับครับครับ มีพี่นี่ก็ซ้ำนี่ก่อนนะครับสวัสดีครับ